อีกตัวนิดเดียวขออีกทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าซิงแล้วขออีกทีเดียวมา มาพี่ปอง โยกไปนะโยกไปนะ
รู้สึกไงครับผม
ครับผมเอ่อมาบิวสามสาวครับกำลังจะเข้าฉากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่น้องเอวาไปไปกล้องหน่อย
สวัสดีครับ โหดจัดพี่กิต
มาเลยค่ะคุณบอสค่ะโอ้โหเวอร์มากคุณนิกกี้หนูต้องขอบคุณมากกว่า ขอบคุณคุณนิกกี้มากค่ะ
ครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม ผมขอความ
ทัวร์ดูหน่อยนะครับ ว่ารถที่เข้าฉากมีอะไรบ้างครับไปครับคุณท็อปครับ นี่
แต่ละคันนะครับ
นี่รถคุณท็อปนะครับ ขอบคุณครับ
ใส่รวยครับ
ครับผม นี่นะครับผมพี่ตู่นะครับ แล้วก็ของพี่กิตนะครับ ผมครับ
ชี้ชอบนิสัยรวย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฝากไว้นะครับผมเร็วๆนี้นะครับผมกับนิกกี้แล้วน้องก้อยด้วยนะครับ
มาร้องเพลงเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ซิงเกิลสองใช่ไหมคะหลังจาก
ครับ
on air
เออหลังจาก on air ครับ
อันนี้ดังแน่นอน
ห้าหกปีครับ
ดัง
ขอบคุณคุณเอวามากนะครับ ที่มาเล่น เอ็ม วี ให้นะครับ
Love you boss
นี่ครับ
อ่า น่ารัก
เอาเรื่อง
เอ้ยชื่อชอบนิสัยรวยชี้ชอบนิสัยรวยชี้ชอบนิสัยรวยชี้ชอบนิสัยรวย
ดูความน่ารักของโก
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นี่ใส่กระโปรงเอ้ยธรรมดาที่ไหน
แก่
ชุดที่สามแล้วนะคะ คลีโอพัทราของเรา โยโย่
โยวันนี้ก็บอกว่านิสัยรวย
เออ
โอเคแต่สาวน่ารักก็ไม่อยากอวยเออแม้บรรยากาศจะฝนตกไม่ค่อยเอื้ออำนวย
โอ
เคตอนนี้ผมก็อยากจะรวยอ่าตอนนี้ผมหันไปผมเจอแต่ เอ เค เซเว่น ที่ใส่สร้อยบิงบิงฟอร์มวิจิเอามาแชงไปเย่ตอนนี้ผมก็ไหลไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันเพราะรถมันเสียงดังผมก็อยากจะทำอะไรที่มันดูมันๆเลย
โอ้
อะไรที่ดูเป็นมันแบบว่า
จริงจริง
ไอ้ก็ไอ้ก็เอาเขาด้วยเลย
แรปแบบว่า flow ไม่ต้องห้อยตะกรุดแรปแบบว่าปลุกความมันคงมึงก็รู้ตัวไอ้สัตว์ you know baby มากับ เอ เค เซเว่น เขาจะขายปลากัดแล้วก็ขายกระรอกอยู่จตุจักร
ใครก็โลกจริง Let's go
เฮ้ย ป้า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 พิซซ่า
เออที่
ปอนปอนนิกกี้มาเก้าหนึ่งปอนนิกกี้
ปอนนิกกี้ก้าวเข้ามาข้างหน้าก้าวหนึ่ง
โอเค ผมดูเฟรมอีกที ไป
ก้าวมาแล้ว มีว่าอยู่นี้จะไปโชว์ hands up L O V E ยอด นี่นี่
สวัสดีครับ เพลงอะไรฮะ
ขอบคุณน้องไนท์ทีเอ็กมากนะครับ มาเล่น เอ็ม วี ให้นะครับ
เพลงอะไรนะฮะ เพลงอะไรนะ
ฝากด้วยนะครับที่สายรวยครับคุณก้อย
นิสัยรวยนะคะ
ครับผม เจอกันครับผม
ผมครับได้ครับ
ก็พี่อยากจะฝากไว้นะเราชื่อเอวาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราแบบได้คบกันอ่ะมันมันอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบเป็นเขากับตัวเองก็ได้นะ
ค่ะเริ่ม
ครับก็ ดอกไม้ดอกนี้ก็ ให้ก็ผมเป็นคนชอบสีเหลืองอยู่แล้วเนาะ ถ้าผมให้สีเหลืองก็ อยากให้คุณมีความสุขแล้วก็มีสนุกไปกับมันครับขอบคุณครับ
ดอกไม้
คุกเข่าดิเฮ้ย
ไม่ต้องไม่คุกไม่
อ๋ออย่าเลย
ไม่คุก
โดนโดนเด็กไอ้เด็กเขาด่าแน่
เอายัง
แฟนเขาก็ด่าแน่เลย
เอายัง
เตรียมตัวเลย
ดอกไม้ดอกนี้สำหรับคนสวย ความจริงใจที่มีให้ ไม่ว่าจะสถานะและความสัมพันธ์ใด เราจะจริงใจ
ไปส่องกระจกก่อนเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่
เอามาเดี๋ยวนี้นะ แต่ดอกไม้กูวะเนี่ยกูสาว
ตอนนี้อยู่กับ
จากก้อยไปอ่ะ
เพียงพี่
เติมมือยกมือขึ้นได้ครับ
เพียงพี่
รบกวนหน่อยนะ
เพียงพี่
ออกหน่อย บนได้นะ
เนี่ยไปกับเยอะจ้า
มีสาวๆเอออยู่กับสาวๆเลือกเลยอะไรตรงนั้นแหละมาเลย
เอียน้ามา
สนุกค่ะจบแล้วนะตอนนี้กำลังมากลับ
สนุกไหมครับขอบคุณคุณเอวามากนะครับ
ขอบคุณพี่นิกกี้นะคะ ที่ชวนมาเหมือนกัน
น้องเอวาอยู่จนดึกเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ค่ะ สนุกมากค่ะมืดมองไม่เห็นอะไรเลย พี่นิกกี้มาส่งนะคะกับพี่แจ๊คนะคะ
ขอบคุณครับ